ว่าเป็นจังหวัดในพื้นที่ภาคกลางอย่างเพชรบุรีนี่อะไรฮะดังที่สุด
เออ ครับเพชรบุรีเลยกล้วยหอมทอง
อ่ากล้วยหอมทองเหรอฮะแต่ดิฉันนึกถึงชมพู่ได้ทั้งนั้นเลย
อร่อย เอาเหรอมีเหมือนกันทุกอย่างเมืองนี้เมืองการเกษตรเพชรบุรีครับ
อ่ะใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะแต่ในเวลานี้นะคะมีพี่น้องเกษตรกรซึ่งอยู่ที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะรายได้หลักของเขานั้นปลูกผลไม้ด้วยเช่นเดียวกันแต่มีรายได้เสริมไม่น่าเชื่อเลยนะคะนั่นก็คือ
อืม อืมครับ
ผักกูด
โอ
โอ้โหจิ้มน้ำพริกอร่อยมากเลยนะคะผักกูดปลูกเสริมอยู่ในสวนผลไม้รายได้งดงามเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยังทำให้นะคะมีการเอาไปขายได้ตลอดทั้งปีด้วยนะคะติดตามจากรายงานของคุณเยาวรักษ์บุราณมูลค่ะ
้
ในพื้นที่ เก้าสิบ ไร่แห่งนี้นะคะ ประกอบด้วยไม้ผลมากมายหลายชนิดด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน มังคุด หรือว่าละมุดนะคะ ซึ่งแต่ละปีนะคะ ก็มีลูกค้าจับจองไว้เป็นจำนวนมากค่ะ ทั้งนี้นะคะ เนื่องจากว่าที่นี่ปลูกโดยไม่ใช้สารเคมี รสชาติก็ดีอีกด้วยค่ะ สวนผลไม้ลุงเกิดบ้านถ้ำเสืออำเภอแก่งกระจานเป็นแปลงเกษตรผสมผสาน ปลูกไม้ผลไม่น้อยกว่า สิบ ชนิด โดยไม่ใช้สารเคมีค่ะ ทำให้เป็นที่นิยมของลูกค้ามาช้านาน โดยเฉพาะทุเรียน ลองกอง มังคุด เงาะ และละมุด ส่วนนี้คือทุเรียนต้นแรกของเพชรบุรี อายุไม่น้อยกว่า สี่สิบ ปี เป็นทุเรียนพันธุ์ชะนีไข่ ปลูกโดยเมล็ดพันธุ์จากจันทบุรีค่ะ ส่วนทุเรียนก้านยาวและหมอนทองที่คาดว่าจะทยอยสุกตั้งแต่ปลายเดือนนี้เป็นต้นไปส่วนใหญ่ถูกจองโดยลูกค้าประจำ ซึ่งจะมารับถึงสวนในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
เขาจะสั่งเขามาซื้อทุกปี เขาบอกที่นี่มันอร่อยไง แล้วเราเราไม่ได้ใช้สารเคมี ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใส่ยาเคมีไม่ได้ฉีด
นอกจากผลไม้แล้วนะคะ ที่นี่ยังมีรายได้จากการเก็บยอดผักกูดขายด้วย โดยผักกูดเหล่านี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในพื้นที่ร่มรำไร หลังสูบน้ำในแม่น้ำเพชรบุรีมารดไม้ผลนะคะ การดูแลก็ไม่ยากเพียงหมั่นถอนหญ้าที่ขึ้นแซม ส่วนน้ำและปุ๋ยชีวภาพก็ได้อานิสงส์จากการรดไม้ผลในแปลงตามปกติ เมื่อน้ำเพียงพอสภาพดินเหมาะสม ผักกูดก็เริ่มขยายพันธุ์และแทงยอดอ่อนให้เก็บขายค่ะ
ถ้ามีลูกค้าสั่งก็เก็บได้ทุกวัน แต่ว่าที่นี่มีอาทิตย์ละสองครั้ง อย่างมากสองครั้งสามครั้งเป็นอย่างมาก
วันละประมาณไอ้ครั้งละประมาณกี่กิโล
สิบโลเจ็ดโลแล้วนี้
อย่างไรก็ตามเกษตรกรหลายรายในบ้านถ้ำเสือมีแนวคิดรวมกลุ่มจำหน่ายสินค้าเกษตร ทั้งผลไม้และผักกูด อันจะเป็นการรักษาและพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้ได้มาตรฐาน เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราสามารถจะรวมกลุ่มได้เนี่ยอย่างน้อยๆสินค้าของบ้านถ้ำเสือไม่ว่าจะเป็นผักกูดก็ดี ทุเรียนที่รสชาติไม่แพ้ใครก็ดี แต่ถ้าเกิดการรวมกลุ่มรวมขึ้นมาได้เนี่ยเราก็จะมีพลังในการต่อรอง เราก็จะมีในในเรื่องในเรื่องราวของการที่เราจะ รับประกันในเรื่องของคุณภาพ
การเลี้ยงผักกูดในพื้นที่ร่มรำไรในสวนผลไม้นับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการใช้พื้นที่ว่างให้เกิดรายได้ค่ะ โดยเฉพาะในยามที่ยังไม่ถึงฤดูกาลผลไม้ เพราะหากดูแลดีผักกูดจะแทงยอดงดงามตลอดทั้งปี อีกทั้งปัจจุบันผักกูดก็ได้รับความนิยมในกลุ่มคนรักสุขภาพ และนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาอย่างแก่งกระจานค่ะ เยาวลักษณ์โบราณมูลสำนักข่าวไทย อสมท ราย